แล้วไปไหน
ที่แห่งนี้ ปากันรวบรวมมาอนุโมทนาและดูแลปอปอย ก็ดีอริยสัจธรรมตังสี่ก็ดีมรรคญาณตังแปดก็ดี โพธิ อิมัตตมิสุจักกวาเลสุเทวตายังมุนิวรวจนังสาธโวโนสุนันตุ กับต่อไปไหว้พระ เอเมนาสกกาเลนะ สังราคังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ มะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
ตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมัง
นิสิกขาปะทังสมา
เวระมณี
ธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทยันติตัสมาสี
สาธุ
แล้วก็มีธรรมะเพื่อสอนใจเตือนสติเราให้ปฏิบัติ
สรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นี่ก็เป็นวันดีนะครับวันที่ 3 กุมภาพันธ์เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่มดกัญชาดร.แก้มหอมณ ล้านช้างนะครับและอีกวันสำคัญก็คือวันนี้เราทำพิธีพุทธาภิเษก หอพระ พระมหามัยมุนีนะครับ ก็ประดิษฐานอยู่ที่อโรคยาเดอสารพีนะครับ ถ้าท่านใด ว่างแวะมาเยี่ยมมาเยือนนะครับ มากราบสักการะขอพรนะครับเพราะว่าที่นี่ตั้งใจจะทำให้ผู้ป่วยนะครับที่หมดกำลังใจในการที่จะมีชีวิตอยู่ในการที่จะสู้โรคร้ายต่างๆนะครับให้มีกำลังใจ ให้มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำใจคุ้มครองนะครับเพราะว่าผมมีถ้ำรอดอยู่ข้างหลังซึ่งสร้างมา5 ปีแล้วนะคุณหมอนะครับแล้วก็ เหมือนกับให้กำลังใจนะครับ เราอยากให้ทุกคน
เป็นพระพุทธเจ้าแห่งลมหายใจพระมหามัยมุนีเนี่ยค่ะเป็นพระองค์เดียวนะคะที่ได้ลมได้พรได้ลมหายใจจากพระพุทธเจ้า ดังนั้นก็เลยต้องมีการ ล้างหน้านะคะแปรงฟันท่านก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นโดยปกตินะคะองค์ของท่านจะอยู่ที่มันดาเลย์ค่ะจะมีพิธีตอนตี 4ซึ่งมันตอนนี้ยิ่งเรื่องช่วงโควิดเนี่ยทำให้เราเดินทางไปยากและอย่างหนึ่งทางที่นี่เราทำสำหรับรถเข็นซึ่งจะเป็นที่เดียวในโลกนะคะที่มีรถเข็นให้แล้วสามารถไปปิดทองได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะที่นี่ค่ะ
โชคแล้วก็
นึกว่าจะได้ไปทำพม่านึกว่าไปเจ้าหน้าที่แบงค์
เป็น ถ้าเป็นถ้าเรื่องเงิน
แล้วก็วันนี้เราเริ่มโครงการธนาคารบุญอุปกรณ์การแพทย์ก็คือให้คนที่เจ็บป่วยบัดสบายที่ต้องใช้เครื่องช่วยอะค่ะอย่างเช่นเครื่องช่วยหายใจเครื่องดูดเสมหะรถเข็นหรือว่าที่เข้าเตียงนะคะเตียงผู้ป่วยติดเตียง
เตียง
ที่เข้าห้องน้ำอย่างพวกนี้เจ้าก็จะให้มาสามารถยืมที่นี่ได้นะคะยืมแล้วก็ คือใช้จนกระทั่งมียางจนไม่อยู่หรือว่าใช้จนหายแล้วก็นำมาคืนนะคะก็เป็นเริ่มโครงการที่นี่ด้วยค่ะ
ครับผมโอเค